ฮัลโหลฮัลโหลถือศพถือศพกระจายหน่อยกระจายหน่อย
เพื่อนโดนอุ้มอยู่หลังโรงพยาบาลเพื่อนโดนอุ้มอยู่หลังโรงพยาบาล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งมาทางปั๊มมันตก
ส่งมาส่งมาส่งมาไอ้
กิ่งถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องลงนะกิ่ง
ถือศพขึ้นเขาได้ขึ้นเขาได้
เซนนี่ลงเลยไปกด
ไอ้เลิก
มันกีฬามันทิ้งเพื่อนอยู่ตรงที่หยอดหอ
เออมึงรอไปก่อนเลยไอ้เลิกเว็บไกลลงยังก่อนพอลงกระจายยิมพีฝั่งหน้าปั๊มหน่อยกระจายยิมพีฝั่งหน้าปั๊มหน่อยเพื่อน กระจายยิมพีฝั่งหน้าปั๊มหน่อยเพื่อน
ลงหลังบ้านมันลุง
กระจายยิมพีฝั่งหน้าปั๊มหน่อยอย่ามาเล่นไอ้เดียว
เซตจุ่มเซต
ใครไปชุบดิใครไปชุบเพื่อนดิ
ปืนเลยลุงเซน
เดียวอ่ะ
เซตจุ่มไปดิเซตจุ่มอ่ะไอ้ลา
ไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
เลยชุบเลยชุบเลย
ต้องลงแล้วนะพี่กีฬา
ตกมาลงหลังบ้านมาเลย
เพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะเพื่อนหน่อย
ลงทางซ้าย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 
นายมัน
ที่มันออกไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งไปข้างหลังมันวิ่งไปเอาข้างหลัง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 เซตจุ่มไปข้างหลัง
ฮัลโหลตรงกลางตรงกลางเราน้อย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 มาตรงกลางมาตรงกลางอย่าวิ่งถอย เฮ้ยมันเอาศพไปฝั่งปั๊มมันเอาศพไปฝั่งปั๊มลุงฝั่งเอาปืนไปหลังปั๊มได้ปะลุงเอาปืนไปฝั่งปั๊มได้ปะ
กูอยู่เนี่ยกูอยู่ตรงศพเพื่อนเลย
ฮัลโหลทุกคนวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
ผมไม่มีนาโนนะ
วิ่งขึ้นไปที่ปั๊มวิ่งขึ้นไปที่ปั๊มวิ่งขึ้นไปที่ปั๊มวิ่งขึ้นมาที่ปั๊ม
เฮ้ยตำรวจเดี๋ยวรถไปเดี๋ยวรถไปไปหาเพื่อน
ใครวะเอลดีฮัลโหล
แบ็ครับขึ้นได้ปะ
วิ่งขึ้นมาที่ปั๊มอย่าปล่อยเพื่อนวิ่งมาอย่างเดียววิ่งขึ้นมา
ขึ้นมา
เพื่อนด้วยดิ
ยิงให้
ผมออกมาซ่อมแล้วพี่แป๊บนึง
ประชาชน
มาเอาศพเข้าโรงพยาบาลหมดเลยมาเอาศพเข้าโรงพยาบาล
มีอยู่ตอนนอกอยู่
พี่เคียงผมไม่มีนาโนพี่เคียงหลังเข้าพี่เคียง
เอาดึงศพเพื่อนหน่อยกูยิงให้
แก้หน่อยที่ข้างโรงพยาบาลอ่ะปืนบนอยู่ปะฮัลโหลครับบอสแก้หน่อยครับ
หน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
มึงดันมาเอาเพื่อนตรงปั๊มได้ป่ะไอ้เหี้ยดันมาดิ
นี่ปั๊มฟังหน่อยกระจายเสียงหน่อยกระจายเสียงจากลุงหน่อย
พี่จัดเลยมึงดันไปที่ปั๊มดิ
ดันมาดิกูยิงฟรี
เสียงลงฟังเสียง
มาให้สุดเลยดันมาให้สุดเลยดันมาให้สุดเลยดันมาให้สุดดันมาให้สุด
หน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
เนี่ยมึงเอามึงหยิบเพื่อนเลยไล่หยิบเพื่อนเลยกูยิงมันล้มหมดเลย
เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหลถือศพกระจายหน่อยกระจายได้
มันยิงฟรีก่อนในโรงพยาบาลนะเพื่อนไม่ด้วยตบว่าเพื่อน
ดันมาดันมาดันมา
ดันขึ้นไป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 หาเพื่อน
มันจะเอาเข้าที่จอดรถนะ มันมาปั๊มหยิบศพมาปั๊มหยิบศพมาปั๊ม
เซตปืนซ้ายจุ่มลงเลยได้ป่ะจุ่มลงตรงบ้านไปเลย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกได้ปะ
ซ้ายลงเลย
ต้องรีบจุ่มด้วยต้องรีบจุ่มด้วยไม่งั้นเล่นไม่ได้นะเพื่อนอยู่ในเพื่อนอยู่
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มบ้านไปเลยจุ่มบ้านไปเลยเซตปืนซ้ายอ่ะลงไปเล่นบ้านไปเลย บ้านไปเลย ลงเลยลงเลยลงเลยไปเล่นบ้านมันไปเล่นบ้าน กูเราตามอยู่กันได้ มาลงไปเล่นบ้าน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
โดนลงนะ เกียร์หน่อยเกียร์หน่อย
เคลียร์ได้
กลางไฟหน่อยเพื่อน
เหมือนรถถังอ่ะกูเหมือนรถถังอ่ะ
เคลียร์ได้
เหี้ย
เกิด
ตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย
จับกูเหมือนจับรถถังไอ้น้อง
ไปดันไปดันไปถือศพเป็นปืนด้วย
เหี้ยก็ถือโคตรแข็งเลยนะสิบเหี้ย
ใครไม่มีศพเข้าไปเล่นใครไม่มีศพเข้าไป
รถนายกบางบอลหน่อยน้องรู้จักป่า
อีบทชุบออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอเทล
ขายังแข็งอ่ะ
เทลไปไหน
เหมือนกด spacebar ตลอดเวลาขาแข็งปักอ่ะ มาแล้วจ้า
เสียแทงมึงไหนเสีย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
โลโลโลไอ้ก้าว
แล้วยิงแบบไกลๆแบบเนียนๆอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิง
ฮัลโหลอย่าถอยเยอะพี่เกี้ยวไปตรงกลางพี่เกี้ยวไปตรงกลาง ไปตรงกลางไปตรงกลางกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง
เอานาโนแตกแล้วเหรอ นาโนแตกแล้วเหรอน้องชาย เบ้ง อุ้ยอีพีอุ้ยโอ้ ยากไว้น้องพี่เป็นตัวแหลดพี่เป็นตัวแหลดเกมรู้จักตัวแหลดเกมป่ะ
มันไปเราศพไป ชุบพี่ชุบพี่ศพเล่นหน่อยเปลี่ยนที่กันหน่อยเปลี่ยนที่กันเยอะหน่อยเปลี่ยนที่กันเยอะหน่อย
รัวปืนหน่อยเอ้ย
เอา วงนอกเริ่มโดนหรอน้องชิว
เปลี่ยนที่กันเยอะหน่อย
เอาเรื่อง
เล่นระยะเลย
เอา
บ๊อบตรงมึงไล่มาข้างตรงปั๊มหน่อยเพื่อนตรงมึงอ่ะบ๊อบ
เอาน้องนาโนยังไม่แตกหรอพี่มาแล้วนะจ๊ะ
ระยะบอกกลับมาเล่นระยะเล่นระยะหน่อยได้ศพไปถือปืนเลยเดี๋ยวกูชนให้ไอ้เหี้ยกูเต็มบกเลย
ไปมาเล่นบ้านมันมาเล่นบ้านมันมาเล่นบ้าน
ไปเที่ยวหลังไปเที่ยวหลัง
เอานาโนแตกแล้วไอ้น้องพี่ขออนุญาตไปซ่อนนาโนก่อนนะ
ตบหนีตบไปเล่นในไฟเลย
อุ้ยวอลกูเต็มว่ะวอลกูเต็มแล้วกูเล่นแบบชิวๆที่นิวยอร์กไอ้หนู
เอาตบไปเล่นในไฟ ตบไปเล่นในไฟ
หารถขึ้น
วะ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 
เอาตบไปเล่นในไฟ
ชิวจัดเลยว่ะ คุยพอมีกูไฟไม่เคยแพ้แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย อย่างเหนียวไอ้น้อง
หารถขึ้นดิไอ้ลานจอดรถอ่ะ
ไปช่วยเคลียร์บ้าน
ขาแข็งปักอ่ะR50ขาแข็งจัดอะเหมือนกด spacebar
เล่นปืนเฉพาะอีโวอีโวไล่ยิงเลยอีโวอย่างเดียวอีโวไล่ยิง
ไม่มีรถกูไม่มีรถ
เล่นที่หน่อยที่เหลือเล่นที่หน่อย
เหี้ยโคตรล้ำอ่ะโคตรชิลเลยน้อง
หน้าปั๊บหน้าปั๊บ
เว้ยขอเก่งกว่านี้ได้ป้าไอ้เหี้ย ปืนลุงปิดกูเป็น10 คันอ่ะเอากูไม่ลงอ่ะ
ไปโดนไปโดนไปโดน
เอาล่วงแล้วเหรอเอาล่วงอีกหนึ่งเหรอมีนาโนเหรอน้อง
ทีเดียวทีเดียวเพื่อนไหนดิช่วยเพื่อนไหนดิ
ไอวี่คนเดียวขวามือมึงจะเล่นทำไมนอกเมืองหาขึ้นรถเลยเออต่อยเพื่อนหาขึ้นรถ
ในปั๊มได้ป่ะในปั๊มได้ป่ะ
เอานาโนหมดแล้วเหรอน้อง
ใครมีนาโนใส่นาโนไปใครมีนาโนใส่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออขาแข็งมาฟักเกอร์
จุง
เปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยเปลี่ยนไม้ซ้ำนิดนึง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 เลี้ยงลานจอดรถให้
เปลี่ยน
เ
ไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยเอาหลัง
อุ้ยนั่นอุ้ย EMP หมดแล้วเหรอ
ไปนี้ไปเลยไปเอาไอ้เที่ยวหน่อย
เที่ยวอยู่บนตึกกระจกนะมากูหน่อยมากูหน่อยมันมีคนเดียว
ไปเล่นด้วยกัน
ปั๊มยิงนะปั๊มยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
พาตรงพาตรงพาตรงพาลงมา
ให้เพื่อนก่อนได้ไหมตรงกลางเพื่อนโดนตามฟรีหมดเลยตรงกลางใครวิ่งเล่นอยู่มันก็เปลี่ยนปืนหน่อยตรงกลาง
เฮ้ยลงEMP ไหมอ่ะ
เอาเพื่อนออกไปมันเอาเพื่อนออกไป
โทษพี่
เพื่อนกูยิงให้ตรงกลางเปลี่ยน
เอานาโนล้มหมดกันแล้วเหรอน้องๆหนูๆเอานาโนหมดแล้วเหรอ
นาโนหมดแล้วนาโนหมดแล้วเหลือแค่เต็มไม้เหลือแค่เต็ม
เอานาโนหมดแล้วเหรอน้องปั่นนาโนหน่อยน้อง MK ปั่นนาโนหน่อย MK MK ปั่นนาโนหน่อยดิ MK ปั่นนาโนหน่อยน้องวาง EP หน่อยน้องR50ยิงฟรีน้อง R50ยิงฟรีปัก EMP หน่อย MK ปั่นนาโนด้วยปั่นนาโนด้วยนาโนหมดละ เอานาโนหมดแล้วเหรอไอที่เก่งๆอ่ะไปไหนหมดแล้วเหรอไอที่เก่งๆมาแล้วล้านน่ะนาโนหมดแล้วเหรอ นาโนหมดแล้วเหรอน้องใจปัก EMP ดิน้องปัก EMP ดิอยากลงไฟไปน้อง
เฮ้ยดึงโซบอมาหน่อยดึงโซบอมาหน่อยดึงโซบอมาหน่อย
เอ้ยตรงนี้ซ้ำตรงนี้หน่อยซ้ำตรงนี้หน่อยน้องชายซ้ำนี่หน่อยปัดนาโนหน่อยน้องชาย
ตาไปคุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ปัดนาโนหน่อยตัวเก่งกับปัดนาโนหน่อยเลย เอ้ยปัดนาโนหน่อยน้องนาโนปัดหน่อยปัดนาโนหน่อยวาง EMP หน่อยน้องR50ยิงฟรีวาง EMP หน่อยน้องชาย
ไป
เอ็มเคไม่ฟังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพารถไม่ได้ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ยิง
ปัดนาโนหน่อยครับไอตัวเก่งกับปัดนาโนหน่อยครับปัดนาโนหน่อย
ไอ้เหี้ยเก่ามึงเก่า
ไม้ไม่ออกเลยว่ะปัดนาโนหน่อยดิน้องชายนาโนหมดแล้วเหรอ
พ่อไม่ได้เชี่ยอะไรมึงวะไอ้เหี้ย
กระจายหน่อยปืนกระจาย
ปัดนาโนดิครับน้องทำไรหรอเก่งไม่ใช่เหรอไม้เก่งไม่ใช่เหรอปัดนาโนดิ
มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยติ๋มไอ้เหี้ยหนีลงน้ำดิหนีลงน้ำดิ
ซ้อมนาโนดิน้องซ้อมนาโนของซ้อมมีปะ
ตามไปเลยตามไปเลยเฮ้ยฮัลโหลมาดิมาดิฮัลโหลใครยังไม่มีอะไรมา
ซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
เอามาเชียร์
อ๋อใครไปหม่งโชว์อ่ะใครไปโชว์เสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้ตาย
ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวโนเนมอยากจะเคโนหนึ่งไอ้ควายไอ้เหี้ยคิงออฟซัมเมอร์ไอ้ควายคิงออฟจุดๆๆรู้กันอยู่ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยติ๋มไอ้เหี้ยแก๊งกาก
เออ
มาเชียร์มาเชียร์ทำ
อยู่ไหนบอกมารับผิดชอบเลย
อย่าแย่งกันดิอย่าแย่งกันดิอย่าแย่งกันดิ
ไปซ้อมให้เพื่อนหน่อยดิ
กูเองมา
แย่งกันนะมาลองมาชุบอลองมาชุบอ
อ้
แย่งกัน
ใจเย็นไอ้เหี้ยแค่ใจเย็น
ไม่มีใครเอาผมลงเลยว่ะคือลูกปืนฝั่งมันนะลุมจับกูเป็น10 คันอะฝั่ง MKK อะเหมือนแบบโดนสั่งมาแล้วว่ามึงต้องจับไอ้ชักอย่าให้ชักได้ยิงแล้วมึงทำอะไรกูได้ครับกูแบบยืนแบบกดเปซบาร์ยืนยิงชิวๆอะ แบบอยู่อย่างเงี้ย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 ไม่มีใครเอากูลงด้วย บังกูไม่กระเด็นอ่ะเหมือนรถถังอ่ะ
กูได้หวัง
กูเหมือนรถถังอ่ะ
เอารถลง
ไม่เอากูไม่ลงไหวเฮีย
เอาแบบตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ไอพี่ไอศพตรง
ผมแม่งยิงจนกระสุนเกือบหมดอ่ะเหลือ61 เม็ดไอ้สัตว์เอ้ย เดือดจัดว่ะไฟนี้
ช่วยไกลคนนึงอ่ะ
ยิงจนปวดนิ้วชี้อ่ะไอ้หนู แต่ไม่ต้องดีใจนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เกิน10 เคสอ่ะผมพูดเลยไม่ต้องดีใจไม่ต้องยิ้ม
เฮ้ยหลงพารถได้แล้วนะพารถได้แล้วนะ พารถได้
ชนะไฟไปอย่าดีใจไปครับตำรวจ39ตีคู่เดียว เผลอๆไม่ด้วย
ศพไปเที่ยวอ่ะ
น่าจะน้อยจัดเลยทำใจเลยครับได้มันอย่างเดียว ไฟนี้ถือว่าได้มันได้เดือดได้วอร์มมือ
พารถศพว่างสองศพว่างสองพารถ
นี่โคตรมันไหนเฮียกูยิงแบบยิงเละอ่ะยิงพังอ่ะไฟเนี้ย
สองศพสองศพพี่ตีไงพี่ตีใครจะเอาพี่ตีไป
เนี่ยไม่มีใครเอากูลงเลยว่ะ
เฮียอะไรมากไอ้เฮียหลังจากนี้คืออุ้ม
เฮ้ยเต้น
กล่องซ่อมนาโนไหม
ตอนในปั๊มยิงให้กูหน่อยยิงหัว
ฮัลโหล
เดี๋ยวนัดได้ปั๊มยิงหัวกูหน่อย
มีใครมีกล่องซ่อมนาโนไหมเฮ้ยมึงรีบเผาได้ไหมเนี่ยมึงรีบเผาได้ปะ
มึงเผาแล้วมึงช่วยขับออกมาข้างในข้างนอกหน่อยเฮียมึงมักง่ายกันไว้ตัด ไอ้เฮียติดมักง่ายมาจากไหนเนี่ยไอ้เฮียคนอื่นเขาได้เผา
อยู่ไหน
พอเลยนะเดี๋ยวเวลา
ไม่นี่5 ศพเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
ศพข้างในเยอะต้องร้านจอด
ห่อเลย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 
เดี๋ยวเวลา
ห่อดิห่อดิห่อดิ
ช้าเรื่องมึงอะ ไอโจไปหาไอโจไปหานี่ได้ปะ ไอโจไปหาศพ
เร็ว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 รถจะลบเร็วเร็วรถจะลบเร็วเร็ว
รถหลุดมันพาแล้วด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหน่อยเร็ว
ใครเบิกแล้วครับเราจะลบ30 วิจะออกรีบออกเลย เอาศพข้างในหน่อยเร็ว
เพื่อนอยู่ไหน
พี่นาโนในตัวผมหายไปไหนไม่รู้
นี่เพื่อนจับโรงพยาบาลคนนึง
เที่ยวกลับมาแล้วเที่ยวกลับมาแล้วไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
มาศพที่พาวอีกมาเอาศพข้างในอีก
โทษโทษโทษ
ห่อดิห่อดิห่อเดี๋ยวกูมาแหละ
เยอะหน่อยไอ้เหี้ย อุ้มหน่อย
ออกมาเลยออกมาเลยระวัง
ห่อดิห่อดิเดี๋ยวกูอุ้มมาแหละห่อดิ
รอเบารอเบา
เย็นนะใจเย็นนะ
กูขับ R8
นาโนผมแตกแล้วมันหายไปในตัวพี่มีอ่ะ
ศพไอ้เหี้ยหวังหายศพไอ้หวังหาย
นายกอะไรที่มันบั๊กอะนาโนแล้วก็มันบอกตำรวจด้วย
ศพแม่เดี๋ยวเราไปหา
ของกูอัดไว้แล้วค่อยไปขอคืน
ของกูมันไอ้หวังมันแคสแล้วนะ
เนี่ยไอ้ปะเนี่ย
กูไอ้หวังแคสนะ
แล้วใครเนี่ยบีเอ็ม
ไอ้หวังแคสนะ
เพื่อนด้วยไอ้หวัง
ไอ้หวังแคสนะ
เฮ้ยพยายามเล่นลายเข่านะตำรวจเยอะมากนะเล่นลายเข่านะ
เฟสแรกเยอะนะไม่ต้องมาร้องเรียกเพื่อนนะเฟส
หรือเปล่า
เนี่ยผมไม่เจอเนี่ย
ฝั่งโอเชียนฝั่งโอเชียน
เทลเอาอุ้มดีเทลเอาอุ้มดีเทล
เฮ้ยอาแปดมันใครขับอ่ะ
ผมขับ
เพื่อนเราขับเพื่อนเราขับเนี่ย
โอ้ยเทลเทลเดี๋ยวกูเองมึงห่อเลยน้องกูเองมึง ห่อเลยน้อง
เรามีใครอยู่ใกล้บ้านเทลดีมั้ยยิงกันเอาไว้กูหน่อย
ไอ้ยังคุยได้ไหม
ไปรวมเลเวลได้ป่ะแล้วไปเซ็ตนาโนอ่ะทันนะเว้ย
นี่มาดิ
เทสเลเวลน่ะ
ไปได้
ไม่ไปรวมได้เพื่อนแต่เอาคนที่มีฮาคิไปด้วยนะ
มีเบรกเอาไหมใครมีเบรก
กูมี
ระวังมันเข้าไปชุบอนะเพื่อนชุบอตกเกิดนะ
ไม่ไหน
ยิงมันยิงมัน